นี่เจ้าเดล็อกเป็นไงครับพี่
นี่ไงครับ
พร้อมไหมครับผม
พร้อมครับพร้อม
โอ้ยพี่กำลังกินข้าวกินข้าวก่อนก็ได้ครับพี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง เค เค Channel นะครับผมตอนนี้ก็ อี พี นี้นะครับผมมางาน มางานประกวดควายที่พิษณุโลก บรรยากาศตอนนี้ก็คือ กำลังเดินทางครับกำลังเดินทางคือตื่นตั้งแต่ตีตีสองตีสามครับผม ออกจากลพบุรีตีสี่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมา จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมงานประกวดควายคือ งานนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยนะครับผม พี่น้องมาจากต่างที่มากันเยอะมากเลยนะครับเท่าที่เห็นเท่าที่เห็นแชร์กันใน Facebook ในโลกโซเชียลนะครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะเริ่มแบบว่าเอาควายไปลงเอาควายไปเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับอืม วันนี้แล้วนี่บรรยากาศการเดินทางนะครับผม
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด
วันนี้เรามากับพี่ตั้มหมูสดนะครับผมพี่ตั้มหมูสดก็ พี่เขาจะมางานผมก็ ขอติดรถมาด้วยนะผมพี่เขาใจดีพามานะผม นี่บรรยากาศข้างทาง ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆครับผมเป็น
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่ง
อี พี อี พี ไปนะครับผมใกล้ถึงแล้วอืมเพราะว่าตอนนี้อยู่เลยนครสวรรค์มาแล้วนะครับอีกไม่ไกลมากไม่น่าจะไกลมากนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง เค เค Channel ช่องน้อยช่องน้อยๆร้อยกว่าวิวกดติดตามกด Subscribe เพิ่มไปที่ทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะ บรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ชิวๆเลย พี่น้องก็กำลังเริ่มกำลังมากำลังถ่ายรูปกันแล้วนะครับพี่ๆสวัสดีทุกคนนะพี่สวัสดีครับผม วันนี้มากับพี่ตั้มนะผมพี่ตั้มหมูสดนี่อยู่หน้า นี่ หนึ่งควายมาอาบน้ำ ตัวนี้ชื่อชื่ออะไรเหรอครับ
นี่ชื่อน้องน้ำหนึ่งครับ
น้องน้ำหนึ่งลูกลูกใครเหรอครับพี่
เดี๋ยวไปหาเจ้าของเขาดีกว่าครับ
อยู่ฟาร์มไหนครับเนี่ย
อยู่ เหรียญทองฟาร์มครับ
อ๋อเหรียญทองฟาร์มนะผม
เขา สร้างเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงพวกเรา
นี่ครับผมเดี๋ยวพาชม
นานาเนา
ก้าวเจริญก่อนเลยครับผม
เราสำนึก ตรึกตรองดู ลดโลกร้อนผ่อนคลายได้อาหาร
นี่ครับผม เจ้าก้าวเจริญ
ค่าอนันต์ปุ๋ยอินทรีย์ ที่เลิศหรู อนุรักษ์วัฒนธรรมอันเชิดชู ดำรงอยู่คู่นาไร่ไปเนิ่นนาน มาวันนี้ ควายเหลือน้อยกลับถอยลด ขอคนไทยช่วยกำหนด ร่วมประสาน ร่วมพลังนำประสงค์องค์ราชัน
สวัสดีครับพี่ตอนนี้อยู่ข้างหน้าเจ้าก้าวเจริญครับผม
พระปณิธานจะสืบสานกันต่อไป ควายต้องอยู่ รวมรวมเรียงเพียงนาไร่
พอดีว่าผมไลฟ์สดผ่าน
ไทยให้พังอาจ
YouTube ไม่ได้นะผมไม่รู้เป็นไรเน็ตไม่ค่อยดีด้วย
ควายคือเทียนส่องทางอย่างก้าวไกล
นี่นะผมอยู่กับเจ้าก้าวเจริญแล้วก็ลูกเขาน่าจะเป็นลูกเขานะพี่
ให้ควายไทยเป็นมรดก คู่โลกเถิด คุณปรีชาบัวทองจันทร์ครับผู้เชี่ยวชาญจากกรมปศุสัตว์นะ มาให้นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับก็อยากจะให้บรรดาพี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะว่าคนที่ น้อมรำลึกถึงในเรื่องตรงนี้เนี่ยเราสู้กันมาเนี่ย ก็ท่านก็เป็นคนหนึ่งนะฮะ ตัวของผมเองก็เป็นคนหนึ่ง
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบลูกๆในฟาร์มเขานะผมลูกๆของเจ้า
นะครับชุดนี้ ท่านสมบัติทองละเอียดท่านปรีชาบัวทองจันทร์
ก้าวเจริญนะผม ตอนนี้ผมถือทั้งโทรศัพท์แล้วก็ทั้งกล้องด้วยนะผม
กิตติขุนแก้วท่าน
ไลฟ์สดผ่าน Facebook แล้วก็
นะครับ
ถ่ายคลิป
รวมทั้ง
YouTube ไปด้วยอืมก็เลยสองมือเลย
ห้าพระการนะ ไม่ล่ามาห้าพระการ
โหตอนนี้แข้งขาใหญ่มากเลย
ทาง หนองบัวลำพูพวกครูพวกดรแทนนะครับดรแทนอาจารย์แคท
อืมคอตันด้วยนะผม
ที่สำคัญที่สุดวินบอระบือเนี่ยครับเจ้าของควายงามเนี่ยนี่คือห้าพระการนะในอดีตที่
นี่นะผมท่านนายกสมบัตินะผม
ที่ร่วมกัน ต่อสู้เรื่องวันควายไทยมันมีประวัตินะครับตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราภูมิใจว่าวันนี้เราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็คงต้องฝากทีมของราชมงคลนะครับ ราชมงคลแห่งนี้เกิดมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ผมเคยไปทำงานอยู่กระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นคุณสุเทพสายทองเนี่ยเป็นศิษย์เก่าบ้านกลางนะครับ
ตรงหน้าอกมันใหญ่เลยนะ
ในลักษณะนี้เพื่อที่จะค้ำชูกระบวนการนะครับ
ก้าวเจริญนะเนี่ย
คงจะต้อง เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องขับเคลื่อนในในปัจจุบันวันนี้เปลี่ยนไป
หน้าอกใหญ่ขาใหญ่ครับผม
จากอดีตเมื่อยี่สิบ ปีที่แล้วกลับมาวันนี้ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าเยาวชน
พี่ก้าวเจริญสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
นะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชน
ร้อยหกสิบกว่าอืม
ก็ หลายคนเนี่ยภาวะโควิดเนี่ย มันเป็นการคัดกรองนะครับในเรื่องของการตัดสินใจ
แล้วก็น่าจะเป็นลูกเขานะผม
ของพี่น้องประชาชน
เนี่ยนะมหาชน
เยาวชนที่อยู่ในภาคเอกชน นะครับ
กี่ขวบแล้วอะพี่
หลายท่านก็มองหาอาชีพเอาแล้วพอมันมีผลกระทบมีโรงงานอุตสาหกรรมไม่มีอะไรก็มี
แต่ขาอ้วนน่ารักเลยอะ
เขาก็จะมาลงทุนที่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลายคนเลือก
ช่วงหน้านี้ได้พ่อหมดเลยนะ
อาชีพการเลี้ยงควาย
เจ้ามหาชนนะผมลูกก้าวเจริญ
อาชีพการเลี้ยงควาย ควายงาม นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ยังจังหวัดนครนายกที่ผมอยู่นะ ก็ปรากฏว่าคุณน้ำระพีพัฒน์รู้จัก คุณน้ำระพีพัฒน์เอกพันกุล
ไงพี่เจอ
คุณต่ายอรทัยกำลังหาควายเลี้ยงอยู่
ตาของ ตาไอแม่ตาดิพ่อใช่ไหมพี่พ่อ
นะครับ คุณเวียนะครับสกลวัฒน์เนี่ยครับก็กำลังอยากเลี้ยงควายเหมือนกัน ครับก็เป็นกระแส
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ที่เรา อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้ตื่นตัวนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า
นี่นะครับโอ้โห โอ้โหพี่เขาออกมาใหญ่มากเลยนะผม
ในเวทีที่จังหวัดสกลนครเป็นควายแห่งชาติ
เจ้า มหาชนนะครับเนี่ย
เราก็จะมีเวทีสัมมนา
อืม
เขาเรียกว่าสารเสวนาในเรื่องของทิศทางก็ว่าทางเลือกทางรอดอาชีพการเลี้ยงควาย ในเวทีนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าเราจะทำอย่างไรที่เราเลี้ยงควายงามเรามีควายสวยงามอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อันนี้เจ้ามหาชนนะครับผม พี่ครับ อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบกว่าเดือนครับยี่สิบ
เราจะส่งควายงามออกต่างประเทศได้เพราะต่างประเทศมีความ
แปดเดือนหรือเปล่า
ยี่สิบแปดเดือนสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
ต้องการ ในเรื่องของควาย
ร้อยสี่สิบกว่านี่แหละ
ในเรื่องของน้ำเชื้อ
โอ้ร้อยสี่สิบกว่า
ซึ่งในขณะนี้นะครับในเวทีนั้นก็มีนายกสมาคม
ฟันนี่ฟันน้ำนมใช่ไหมครับ
อนุรักษ์ควายคนปัจจุบัน
แซมนะครับหลุดหลุดไปซีก
อ๋อโอ้โห
ทศพรศรีสันนะครับ
หนึ่ง
น่ารักมากเลยครับผมดูคอใหญ่ได้พ่อเขาเลยครับผม
ซึ่งเป็นอดีต รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ตอนนี้ท่านเป็นนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนา
สองปี
นี่เดี๋ยวถามท่านนายก
ควาย ท่านก็บอก
ท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้ามหาชนนี่สองปีเท่าไหร่นะครับผม
สองปีจะเข้าหกเดือนครับ
สองปีจะเข้าหกเดือน
ใช่ครับ
สูงสูงประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
เพื่อที่เราจะได้
สูงมันก็น่าจะร้อยห้าสิบกว่าครับแต่ผมผมไม่รู้นะเมื่อกี้ผมไม่ได้ไปวัด
ส่ง นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำเชื้อที่เป็น
น้ำหนักเท่าไหร่ น่าจะตันแล้วมั้ง
ที่เป็นในเรื่องของควายพ่อแม่พันธุ์สวยงาม
โอ้โ
ไปขายที่
ฮะ
ห
ต่างประเทศ
นี่ครับผมดูแข้งขา
ขอให้คนไทยได้ไป
เป็นไปได้เหรอ
แล้วก็
อันนี้คือประเด็นสำคัญ
ฮะ โอ้ยมาแปดร้อยกว่า
นะครับ ต้องขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ
ดูแข้งขาแล้วก็ดูหัวนะผม
บรรดาท่านนะครับที่มาร่วมงาน
ตันกว่าใช่ไหมครับ
เออตันกว่า
ท่านที่เป็น ผู้มีอุปการะคุณกับงานแห่งนี้นะครับ
อืม
ก็ขอให้ท่านได้ส่งรายชื่อส่งกิจกรรมของท่านนะครับรวมทั้งหน่วยภาคส่วนราชการนะครับ
นี่นะผมท่านนายก สมบัตินะผม
ที่ร่วมในงานนี้ส่งรายชื่อมาบนเวทีนะครับ
นี่เจ้า มหาชน
เราจะได้ประกาศและพูดถึงท่านว่าท่าน
น่ารักมากเลยนะผมอ้วนน่ารักเลย
นำอะไรมาบ้างส่งควายมาจากไหนที่ไหนนะครับ นะครับเห็นท่านติดป้ายติดแต่โปสเตอร์กันนะครับเราจะได้ประชาสัมพันธ์ช่วยท่าน
อืม
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับแทนเจ้าภาพนะครับ
เขาใหญ่อายุสองปีนะผม
ของ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลกในความร่วมมือของเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงควายและผู้ประกอบการนะครับ
สูงร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกสิบร้อยห้าสิบกว่านะผมเจ้ามหาชน เดี๋ยวให้ดูท้ายกันนะผม
ที่ท่านได้สนับสนุนงานนี้นะครับผมยังไม่รู้นะครับว่ามีท่านใดบ้างนะครับก็
นี่ช่วงท้ายเขา
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านช่วยกัน
ข้างหน้าเขาเหมือนพ่อเขามากเลยนะผมเหมือนก้าวเจริญมากเลยนะผม
สนับสนุนให้ มหกรรมควายยักษ์เมืองสองแควครั้งที่ห้าเกิดขึ้น ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นเวทีในอนาคต
อืม
ซึ่งก็คาดหวังว่าเวทีนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ย เราคงจะขอในเรื่องของถ้วยพระราชทาน
ขาใหญ่นะพี่นะ ขาเขือใหญ่นะผมขาหน้าใหญ่มาก
เวทีของสกลนครเวทีของอุทัยธานีหลายๆเวทีที่ได้รับถ้วยพระราชทานนครสวรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุด นะครับในกระบวนการในเรื่องของการจัดงานนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์ขอให้ท่านส่งมานะครับในรายละเอียดของท่านเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ท่านหรือทางทีมอำนวยการ
อืมอ้วนดีจังเลยนะครับผม โอ้ นะอะไรเนี่ย
คณะจัดงานนะครับ
นะ
ก็ขอให้ท่านส่งรายละเอียดตรงนี้มา
เนี่ยมหาชนเนี่ย
อ๋อ
เราจะด้วยช่วยกันขอบคุณท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ก้าวมาครับพี่ก้าวอยู่ข้างในครับพี่ก้าวเจริญอยู่ข้างในครับผมนี่ครับผมก้าวเจริญ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูว่าผมก้าวเจริญ นี่นะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่โอ้โห อืม เดี๋ยวเราพาเดินชมไปเรื่อยๆครับพี่สวัสดีทุกพี่พี่ๆทุกคนด้วยครับผม
ครับผมก็ขออนุญาตนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมเองก็ถือว่าเป็น น้องหน้าใหม่นะในการจัดกิจกรรมหรือการเป็นพิธีกรนะครับในส่วนของงานประกวดควายในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเกิดจากการเรียนรู้
พี่พี่ตั้ม ก้าวเจริญผมว่าถ้าออกมาใหญ่มากเลย
ไปพร้อมๆกันนะหรือว่าเรียนรู้
อะไรนะ
ถ้าเกิดออกมาข้างนอกเนี่ย
ขนาดมหาชนมันอยู่ข้างในออกมามันใหญ่อะ
เออ ก้าวเจริญผมว่าน่าจะใหญ่มากอะพี่เพราะว่าตรงหน้าองค์หน้าอกอ่ะ
นะครับก็มีอะไรที่ผมได้พูดผิดพลาดไปหรือว่าอาจจะพูดไม่ตรงตามที่ท่านได้เข้าใจนะขอประทานอภัยด้วยนะขออนุญาตเรียน
อันนี้ บิ๊กบอส
กันนะครับ
บิ๊กบอสเหรอพี่บิ๊กบอสครับผม
ประชาสัมพันธ์นะครับผมตอนนี้นะฮะเวลาแปดนาฬิกา
เดินไหมพี่
โดยประมาณนะครับขอให้ท่านได้
เดิน นี่ครับผมควายก็จะอยู่
ทำการนะครับนำ
แบบว่า
สีดำ
เนี่ยครับผมเป็นข้างๆสนามข้างตรงกลางก็คือเป็นสนามฟุตบอลนะครับผม
เมตรนะครับ
ก็บรรยากาศงานดีมากเลยเนี่ยควายอยู่รอบสนามหมดเลยนะครับผม
ประกวดในส่วนของรุ่นแรกในเวลานี้ได้เลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวท่านกรรมการจะเดินทางมาถึงในเวลาเก้านาฬิกาตรงจะได้เข้าสู่ในส่วนของหมวดงานประกวดของ
นี่ เดี๋ยวจะพาพวกพี่ๆเดินรอบๆ
ต่อได้ในส่วนของควายน้ำนมเพศผู้ส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยสิบหกเซนติเมตร
ได้พี่บิ๊กบอส อันนี้เจ้าบิ๊กบอสนะครับผม
ค่อยวนมานะ
ค่อยวนมา
รุ่นฟันน้ำนมเพศเมียส่วนสูง
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับส่วนของเพศผู้สูง
กอเจริญฟาร์ม
ควายก็จะแบบว่าอยู่ติดขะจูติดขอบสนามฟุตบอลเลยนะพี่
ประกวดนะครับชายเพศเมียสีดำ
โล่งดีครับจะได้แบบว่าไม่เดินแบบเบียดกันสวนกันเขาจัดงานดีมากเลยครับผม
ประมูลควายวิ่งควายวิ่งสีดำนะครับรุ่นฟันเพศเมียของเพศผู้ วิ่งสีดำรุ่นฟัน
โหพี่อะไรวะเนี่ยตัวใหญ่ยัง
มีสายมอส
อ๋อ
ดูไหมล่ะส้มคน
ช่วงมงคลเหรอเนี่ย
อ่า
นอนอยู่พี่
นอนหลับ
มะขามเท่าก็อ๋อค่ายเดียวกันใช่ไหมเนี่ย เนี่ยนะผมเจ้าโชคมงคลก็นอนอยู่หลับเลยดูดิ หลับแล้วผมกำลังสงสัยกำลังเหนื่อยครับผมเพิ่งเดินทางมา
มีบรรยากาศเป็นสนามหญ้าถ่ายรูปคู่แบบดีอ่ะดีมากเลย
โอ้โห เนี่ยครับผมบรรยากาศใช่ไหมพี่
ใช่
สีเขียวสีเขียวนะผมคือหญ้าถ่ายรูปคู่เข้า
เนี่ยนะครับจะเป็นการ
คู่กับควายนี่คือเข้ากันมากเลยนะผม
นำควายเข้ามาเนี่ยมีการชั่งน้ำหนักตรวจฟันตรวจสุขีภาพนะครับ
ก็คือเนี่ยเขามี ม สนามหญ้าแล้วคือ
อันนี้เขาจะแบ่งรุ่น
พี่เขาควายมาถ่ายรูปเนี่ยตรงเนี้ย
นะครับคณะกรรมการชุดนี้จะแบ่งรุ่น
รูปออกมาก็น่าจะสวยนะผม
ไหนประกวดในรุ่นความสูงไม่เกินร้อยสี่สิบความสูงเกินร้อยสี่สิบฟันต้อง
อืม
แพ้หนึ่งคู่ฟันแท้สองคู่นะครับหลังจากนั้นเมื่อเกษตรกรนำควายของท่านตามรุ่นที่ท่าน
อันนี้
เอาเข้าสู่สนามการประกวด
อันนี้น่าจะเป็นทุ่งทอง
คณะกรรมการอีกชุดหนึ่งคือคณะกรรมการ
ครับผม พี่ครับอันนี้ลูกอันนี้ลูกใครเหรอพี่
นี่ลูกลุงเพชรครับ
ลูกลุงเพชรเหรอครับ
ครับ
กี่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 ปีแล้วครับกี่เดือนแล้วครับ
สิบสิบหกเดือน สิบห้าสิบหกเดือนเลยนะ
สิบห้าเดือนปีสามเดือน สูงเท่าไหร่เหรอพี่เนี่ย
ร้อยสามสิบห้ากรรมการวัด
อืมเข้ารุ่นจูเนียร์เหรอครับ
ใช่ครับจูเนียร์
ลูกใครนะ
ลูกลุงเพชรครับ
ลูกลุงเพชรน้องตัวนี้ชื่ออะไรเหรอครับ ไม่ใช่เนี่ยหมายถึงตัวนี้ครับพี่
ชื่อชื่อเพชรมหาชนครับ
เพชรมหาชน อยู่ที่ฟาร์มไหนเหรอครับเนี่ย
ครับ อยู่ผมพิรามครับ
ผมพิราม
ใช่ครับ
อืม
ตรงดงประคำครับ
อ๋อครับผม นี่นะผมลูกลูกชายลุงเพชร
ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่ากล่าวหาคณะกรรมการการว่า อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับลูก อันนี้เป็น ลูกชายลุงเพชรใช่ไหมครับพี่
ครับ
อืม แล้วแม่เขาแล้วครับผม
แม่แสนดีชื่อแม่แสนดี
แม่แสนดีอยู่ที่ไหนครับ
อยู่พรหมพิรามนะครับ
อ๋อ แม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
แม่แสนดีประมาณร้อยสี่สิบกว่า
อ๋อก็คือ จ่ายลูกมาเป็น ตัวนี้นะผม
ดูฝั่งเรามันจะ
อืมเข้ารุ่นจูเนียร์นะครับเนี่ย วันนี้มากี่ตัวเหรอพี่ สองตัว อ๋อ ข้างในนี่
ลูกของช้างดอก
ปุ๊บนี่นะครับปล่อยควายออกไปกินในทุ่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยนะไปเดินไปสามกิโลห้ากิโล
พี่ครับอันนี้ควายเตรียมประกวดเหรอครับ ใช่ไหมครับเนี่ยที่ยืนเรียงกันอยู่เนี่ย ไอ้อย่างนี้ประกวดรุ่นไหนครับพี่
เขารุ่นไหนไม่รู้ เขาใช้พวกมาจับ
อ๋อ นี่นะผมก็กำลังเตรียมตัวครับผมงานตอนเช้ายังไม่ยังไม่ได้ประกวดสักรุ่นเลยนะผมกำลังจะเริ่ม รุ่นแรกนะผมตอนนี้ก็ เขาก็เตรียมควายกันอยู่นะผม อืม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม
ห้ามโวยวายนะ เงียบไว้ เบิร์ด เบิร์ด หนึ่งมื้อนะ ถ้าอย่างนั้นประท้วงนะถ้าอย่างนั้นประท้วงนะ
อ๋อนู่นไงพี่เดอะล็อก เต็นท์นู่นน่ะ
เฮ้ยตะกี้แค่ไปไหนแล้วเราไปดูแค่กันไหม
พี่ครับตัวตัวตัวนี้นี่เข้ารุ่นไหนเหรอครับ
น้ำนมครับ
ฟาน้ำนมเหรอครับทั่วไป
โอเพน
โอเพน กี่ปีเอ้ยกี่เดือนแล้วนะแม่ตอนนี้
สองปีเจ็ดครับ
สองปีเจ็ด อืมแต่ฟันน้ำนมยังครบได้ไหมครับผม
ครบครับ
ชื่ออะไรเหรอพี่ตัวนี้
เนื้อทอง
เป็นลูกของใครเหรอ
เจ้าแก้วฟ้า
แก้วฟ้าเจ้าเนื้อทองอยู่ฟาร์มไหนครับพี่
เพชรสุวรรณฟาร์มครับกำแพงเพชร
อ๋อ สูงสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ร้อยสี่สิบ
อืม นี่ครับผมตอนนี้ก็กำลัง เตรียมประกวดนะครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปชมหน่อยนะครับผม สวัสดีครับพี่ตอนนี้อยู่ที่ซุ้มบิ๊กบิ๊กทัศฟาร์มควายไทยนะครับผมอยู่ที่อยู่อยู่ที่ไหนครับพี่ฟาร์มเนี้ย
อยู่พรหมพิรามครับ
อ๋ออยู่ผมพิรามนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกช้างอุดรใช่ไหมพี่
ครับลูกช้างอุดร
อ๋อ กี่กี่เดือนแล้วพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือน ความสูงเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณร้อยห้าสิบห้า
โหยี่สิบเดือนร้อยห้าสิบห้า ดูแข้งขายาวมากเลยนะผม ขออนุญาตเดินเข้าไปนะเนี่ย อืม ตัวไหนครับตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้นะผม ตัวนี้จะเอามาเข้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 ารุ่นอะไรเหรอพี่
อ่า อ่าฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม
โอเพน
โอเพน
ฟันน้ำนมโอเพน
แล้วตัวนี้แม่แม่เขาเป็นสายไหนเหรอครับ
อ่าสายปาน
สายปานสุรินทร์
ครับผม
สายปานสุรินทร์นะผมแม่เขา อืม พี่ครับฝากไอผมขอเบอร์ติดต่อกับที่อยู่ฟาร์มหน่อยพี่เผื่อมีพี่น้องคนไหนอยากจะไปเยี่ยมชม
อ๋อ เอาศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
สามห้าเก้าศูนย์
สามห้าเก้าศูนย์ชื่อพี่อะไรเหรอครับผม
ครับ ภูผาครับ
พี่ภูผานะครับผมขอบคุณครับพี่
ครับ
เพชรภูผาครับผมขอบคุณครับ ลูกใครอ่ะเนี่ย
ได้เลย งานอุทัยนี่ร้อยสามสิบสี่แต่เมื่อวานวัดได้ร้อยสามสิบ
อัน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 นี้ลูกใครเหรอครับ
ลูกทองเอกครับ
อืม ลูกของเอก
ครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยนะสำหรับการต่อยอดในเรื่องของน้องควายนะการออกมาแล้วก็
เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับผม
ผสมให้ตรงกันเราจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนนั้นนะครับควายนอกจากเป็นในส่วนของ เครื่องมือทาง การทำนาทำไร่แล้ว ก่อนหน้านั้นควายจะเป็นในส่วนของการช่วยส่วนของการ วิเคราะห์ของเรา พี่ไก่ พี่ไก่พอตอนเช้าปุ๊บปุ๊บนี่นะครับปล่อยควายออกไปกินในทุ่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยนะไปเดินไปสามกิโลห้ากิโล
พี่ครับอันนี้ควายเตรียมประกวดเหรอครับ ใช่ไหมครับเนี่ยที่ยืนเรียงกันอยู่เนี่ย เอ๊ะอย่างนี้ประกวดรุ่นไหนครับเนี่ย
เขารุ่นไหนไม่รู้ เขาใช้พวกมาจับ
อ๋อ นี่นะผมกำลังกำลังเตรียมตัวครับผมงานตอนเช้ายังไม่ยังไม่ได้ประกวดสักรุ่นเลยนะผมกำลังจะเริ่ม รุ่นแรกนะผมตอนนี้ก็ เขาเตรียมควายกันอยู่นะผม
ความรับผิดชอบเนี่ยควายรับผิดชอบมากกว่า
อืม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม
วัดเองอะ ว่ากันไม่ได้นะ โทษเราไม่ได้อย่างเงี้ย ใช่อย่าไปโวยวายกัน
ห้ามโวยวายนะ
เงียบไว้
เบิร์ด เบิร์ด หนึ่งมื้อนะ ถ้าอย่างนั้นประท้วงนะถ้าอย่างนั้นประท้วงนะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าทำกันเอง
อ๋อนู่นไงพี่เดอะล็อก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เต็นท์นู่น
เฮ้ยตะกี้แค่ไปไหนวะเราไปดูแค่กัน
พี่ครับตัวตัวตัวนี้นี่เข้ารุ่นไหนครับ
น้ำนมครับ
น้ำนมเหรอทั่วไป โอเพน กี่ปีเอ้ยกี่เดือนแล้วนะแม่
สองปีเจ็ด
สองปีเจ็ด แต่พันน้ำนมยังครบใช่ไหมครับผม
สาวอันเนี้ย
ชื่ออะไรเหรอพี่ตัวนี้
เนื้อทอง
เป็นลูกของใครเหรอ
เจ้าแก้วฟ้า
แก้วฟ้า เจ้าเนื้อทองอยู่ฟาร์มไหนครับพี่
สุวรรณฟาร์มครับ
อ๋อ
ให้ฟรีไม่เอาเลยนะ
สูงสูงประมาณเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ร้อยสี่สิบ
นี่ครับผมตอนนี้ก็กำลัง เตรียมประกวดนะครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ตอนนี้เท่าที่ดิวตัวเลขเนี่ยนะครับปรากฏว่า สี่สิบห้า ครับสี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้ารายควายสี่สิบห้าตัวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เจ้าเจริญทองนะผมไอ้สองปีเก้าเดือนเหรอพี่ โอ้โห หน้าผากกับเขานี่ใหญ่มากนะผม อืม ยาวนะพี่นะ
ยาว
สูงเท่าไหร่พี่
ไม่รู้ดิต้องถามพี่เขาต้องถามพี่
พี่ครับส่วนสูงน้องเขาประมาณเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะผม
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้า โอ้เขาใหญ่มากเลยครับ
ก็ยังไม่ตัวเต็มวัยเนาะ เราดูกัน ความสมบูรณ์ของ ยังครับ
โอ้โหขาใหญ่มาก ส่วนฟาร์มก็อยู่ ตามป้ายเลยใช่ไหมครับผม นี่นะผมบ้านไร่สุขเพียงดิน นี่นะผมเบอร์โทรเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะผมเจ้าเจริญทองพ่อก้าวเจริญแม่สำเภาทองเหล่าอุทัยนะผม โคนเขาใหญ่มาก หน้าผากกว้างโคนเขาใหญ่นะผมแข้งขาใหญ่ พี่ครับเดี๋ยวพี่
เอาสวัสดีครับ
นี่พี่ผมติดตามมาจากทาง เฟซบุ๊ก เลยครับพี่
ครับผม
วันนี้เจ้าเดอะล็อกเป็นไงครับพี่
นี่ไงครับ
พร้อมไหมครับผม
พร้อมครับพร้อม
โอ้พี่กำลังกินข้าวกินข้าวก่อนก็ได้ครับพี่ โอ้โหเจ้าเดอะล็อกนะผมติดตามทาง เฟซบุ๊ก นะผม มาตั้งนานแล้ว วันนี้มารุ่นไหนครับพี่รุ่น
อ่า แต่จูเนียร์ครับฟันเอ่อสูงไม่เกินร้อยสี่สิบครับ
อืมเหมือนเดิมนะครับพี่
เหมือนเดิมครับ
เจ้าเดอะล็อกนะผมได้
มากินข้าวด้วยกันครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ได้แชมป์ ที่งานอุทัยนะผมได้รางวัลที่งานอุทัยนะผมคือ เป็นควายของพี่ ที่อยู่สระบุรีนะผมที่ติดตามมาจาก เฟซบุ๊ก นะผมในโซเชียลนะผม นี่เดี๋ยวให้ดูแข้งขา นี่โห ตูดสวยนะผมไข่ก็สวย พี่ครับเจ้าเดอะล็อกนี่เป็นลูกลูกใครเหรอพี่
อ่า พ่อซูโม่ครับ แม่เมย์ครับ
พ่อซูโม่กับแม่เมย์คอกจันออฟใช่ไหมครับผมอืม
ครับผม ใช่ครับ
ลูกชายพ่อซูโม่นะครับผม ตอนนี้อายุเขาได้ประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
อ่าสิบแปดเดือนสิบเก้าเดือนครับ
อืมสิบเก้าเดือน
ครับผม
แต่แข้งขาใหญ่มากเลยนะผม คือ ผมเห็นนี่ที่ผมติดตามนี่คือไปตลอดนะพี่ไปทุกงาน
ไปครับไปทุกงานครับ ไปแน่นอน เดินสนาม
เห็นในเฟซงานที่งานล่องทำใช่ไหมครับพี่ฝนตกแฉะเลยครับผม
โอ้โห ยับงานนั้น
พร้อมยังไงพี่ตื่นเต้นปะเนี่ย
พี่ครับฝากฝากคอกหน่อยครับพี่ฝากคอกพี่หน่อยครับผม
อ๋อ คิงก้องฟาร์มครับ ควายงาม
อืม
สระบุรีดาวเรืองครับ
อืมขอ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอขอขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
อ่ะพี่ก้องเบอร์โทรเบอร์พี่อะ
ขอเบอร์
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหกครับผม
แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับผมพี่ก้องนะครับผม
กล้องครับ ครับผม
อืมเจ้าเดอะล็อก
เดี๋ยวรอครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม